นี่ครับพี่น้อง นอนหัวกะตื่นพี่น้องเอ้ย วานนี้บ่สำบาย กินยาบัดนี้ยากุม มื้อนี้ก็ไคแหน่แล้วครับ ก็ตื่นแล้ว ตอนนี้ก็พี่น้องกำลังมาจับจองหาหม้องนั่ง หน้าเวทีสาดกำลังเต็มอาญะแล้วครับพี่น้อง อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับเด้อ มื้อนี้เล่นอยู่ตำบลเลานะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่นอยู่ตำบลเลานะครับ อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม ซึ่งบ่ไกลจากบ้านพักนะครับ ห่างจากสำนักงานประมาณน่าจะยี่สิบโลได้อยู่ครับพี่น้อง มาให้กำลังใจทีมงานได้เด้อพี่น้องเด้อ ลูกสาวข้อยมาฮอดไปบุนี่สาวลำดวน ถามข่าวถามคราวสาวลำดวนก่อนมันมาฮอดไป นอนได้หว่างรอรอค่ำค่ำนี่พี่น้อง
หาไม่เจอไม่รู้ชื่ออะไรครูไก่ยังไม่เจอเลย
บ่ายสามกว่ากว่า นอนหลับตอนบ่ายสามกว่ากว่านี่แหละพี่น้องแล้วก็หัวก็ตื่นนี่แหละ มันนอนบ่ได้มันร้อนหลายเอาพัดลมไปเปิดก็ร้อนว่าซั้น พัดลมบ่แม่นพัดลมเย็นพัดลมร้อน คือสิแม่นมาฮอดแล้วบุพี่น้อง เห็นจัดของจัดหยังแล้ว เจ๊ต่อก็นอน บ่ไปหาอาบน้ำอาบท่าบ่น้อพี่เอ้ย ร้อนกินหยังก็บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแต่น้ำ กินหยังก็บ่แซ่บคือน้ำ คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่าย เฮ็ดเวียก หลายอันหลายอย่างหลายหน้าที่ครับพี่น้อง ทีมเบื้องหลังก็กำลังติดตั้งเวที ใกล้สิแล้วแล้วล่ะครับพี่น้อง เฮ็ดตากแดดตากนายก็เฮ็ดบ่ไหว แต่บ่อยู่ อั่น อั่น บ่ถูกแดด ก็ยังร้อนพี่น้อง แต่อยู่ในร่มก็ยังร้อนอ้าวว่าซั้น พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศไปเนาะ ถ่ายหยังก็เบิ่งให้ไกลแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ถือว่าเป็นกำลังใจให้เนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน พี่น้องว่างมีโอกาสก็ เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมคลิปให้ไก่แหน่ ถ่ายอันใดไปไส เบิ่งเพื่อให้กำลังใจ นะครับ ขอบคุณความรักความแพงที่มีให้ตั้งแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้ นะครับ อ่า มาไหว้งามแท้อ้ายจิตบอย สิไปไส
สิไปร้านค้าก่อน
เห็นลูกสาวบ่ เห็นสาวลำดวนมาฮอดแล้วไป
มาฮอดแล้ว
ว่าเห็นตั้งแต่ย้ายของไปไสคือบ่เห็นซั้นเดะ
มาแล้วนอนนอนอยู่เมื่อกี้นั่นแหละก็ไปใส่บุ
เอ้า
นอนอยู่ก็ไปซ้อมเมื่อกี้
มันมาหอดไม่ยังถามหาไม่อ่านพอมันอยู่
ฮะ
มาหอด พี่ต่อกับครูไก่ไปนอนไหนสัพนาพอลงจากรถ
ติ แต่ว่าไปนำหาบ่เห็นบัดนี้
อืมไปเลยไปนอนอยู่ใต้ท้องรถนี่
ติ เห็นแล้วติพี่แอน
มาแล้ว
ติ
นี่มานอนอยู่
แต่ว่าเห็น เห็นแต่ของ
มาตอนบ่ายสอง
กองอ้อเหยาะอยู่ ฮะ
เพราะว่าเพิ่นสิหาหน้าหมองนอนเพิ่นบ่เคยนอนกับผู้อื่นไงความหมาย
<laughs>
มาหอดเพิ่นก็ถามหาโลด
สิโทรหาเราก็บ่กล้าโทรเดะ คันยามเรานอน
พาไปซื้อน้ำ
แต่เดี๋ยวเขาจะตัวไปใส่มันบอ เขาจะโต
สวย
เราเช่าเขาคือมันบอ
คือบ่เอา อั่น
จ้า
ว่าสิบอกเอาสากขึ้นไปไว้นำไปโลดซั้นเดี๋ยวแม่ไปเมี้ยนดอก
เหมียวไปทางไหน ชื่อพี่เหมียวล่ะ
แล้วไปหาแนวอยู่แนวกิน
ว่าบ่มันไม่ขี่
แต่ว่าร้านค้าหลายอยู่เดะทางหน้า แต่ว่าก็สิมีแต่แนวเดียวเดียวล่ะ ก๋วยเตี๋ยว ลูกชิ้น อาหาร อาหารหลัก
เอาพี่เหมียวล่ะ
สำรวจหาหม้องอาบน้ำอาบท่า คือสิแม่นไปอาบน้ำบุพี่น้อง ลูกสาวข้อย สาวลำดวน อยู่มุมใดของโลกบุ ไปเจรจาก่อนนะ มาซูนแท้กับลูกสาว เป็นจั่งใด ไปไสจะไปอยู่เรือนอยู่ซานเป็นได้นำหาอยู่นี่
กำลังมาถ่าอาบน้ำเนี่ย
อาบน้ำไส
ฮะอาบนี่ อาบห้องน้ำตัว ตกเครื่องหาว่าเราเสียดายเงิน
มาสูนแท้พี่น้อง จองเครื่องไว้ให้สองปีแล้วจั่งใดตกเคียง ปล่อยไปผู้เดียว ปล่อยกลับบ้านผู้เดียวจั่งใดตกเคียง คนไทยนั่งรถไฟเมียคือเก่าวะนี่แหม
นางจะจี๊บด่าควรจะหอดบาทบริรับบริรอน
เว้านำตั้งแต่ตี ตั้งแต่เลิกแต่ตีสองจนว่าฮอดตีสี่ห้าสิบนาทีเบิ่งนาฬิกาอยู่
ไปเตะ ตีสี่ห้าสิบออกออกออกตอนนั้นล่ะ
เอ้ย บอกว่าให้ฟ้าวออก บอกไปแต่ตีสี่ตีสี่เด้อ บอกว่าไปแต่ตีสี่ เราไปนั่งเครื่องเราต้องไปสแตนด์บายก่อนหนึ่งชั่วโมง จ้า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  ผลสุดท้ายเป็นจั่งใดบาดนี้
ตกเครื่อง
ได้นั่งรถไฟไปคือเก่า เราอุตส่าห์จองเครื่องไว้ให้
บอ
พันหกรึพันแปดวะตอน
ไป พัน
พันหก
พันหก
จองเครื่องไว้ให้ แล้วสิกลับไปเฮ็ดธุระด่วนด่วน
เสียดายเงิน
บัดฮอดมื้อแล้วตกเคียงได้นั่งรถไฟไปคือเก่า โอ้ย เขาบ่มีคำสิเว้า ทักมาว่าตกเคียง มาเห็นโพสต์อีกว่าตกเคียง โอ้ย ว่าแล้ว บ่
บออุตส่าห์เพื่อเวลาอะไรนี่แหละ
บ่คิดว่าสิทันเครื่องจักเที่ย
บอคิดว่ามันจะไปรถรถมันรถมันติดไปทางอันรถมันติดอยู่อันทางขึ้นแม่เป็นชั่วโมง
คือบอกแล้วก็บอกแล้ว ยังว่าบ่แม่นว่าบ่บอกว่าเราต้องไปท่าไปนอนท่าอยู่พู้นก็ได้ไปนั่งท่าก็ได้
ไป ไปแบบก็เผื่อเวลาไว้
เออต้องเผื่อเวลาในความหมายน่ะ มันบ่แม่นรถส่วนตัว แม่นรถส่วนตัวมันก็ไปยาก เพราะว่ามันติดอยู่แล้วยามมื้อเช้า
แม่นเพราะว่า ติดอยู่แล้ว
ขึ้นเครื่องหกโมงสิมาออกตีห้ามันสิทันจั่งใดชั่วโมงเดียว
เอ
เอ้้ย
ยไปไปฮอด
เทิงสูนเทิงบ่มีความสิเว้า
สัตว์ไปฮอดไปทางพนักงาน เขาขึ้นเครื่องกันหมดแล้วเอ้า บ่มีครับสีว่าวยางคอตกกระแสแต่แสว่าอันนังนังนังแล้วก็เอ้ยเสียนหามอันครูไก่จากไหนเนาะจากไหนเนาะ
บ่มีความสิเว้าตั่ว ก็ ก็ ก็เฮ็ดงานไปอีกสามมื้อล่ะ เงินค่าเครื่องก็ฟรี
สี
ฟ่รีสูญเปล่าไปเลย เกือบสี่มื้อซะ เฮ็ดงานฟรีไป
บันนี้ก็ต่อ
อุตส่าห์ว่าเราสิให้ อั่น ไปเฮ็ดธุระเฮ็ดฟ้าวฟ้าวไปฟ้าวไปฟ้าวมา ให้ไปสะดวกสบาย ยังตกเคียงอยู่พี่น้อง
ต่อรถมาสั้นมากๆนี่กะ
ข้อยเหลือใจหลาย
เมารถแท็กซี่มาอีก
คันสิด่าก็เหลือโตน คันบ่ปล่อยก็โมโห
เมารถแท็กซี่มาอีกเมื่อกี้นี่
อุ้ยได้เหมาแท็กซี่เหมาแท็กซี่มาแต่
รถ
บขสพู้นติ
รถโกซุมรถโกซุมออกอีกทีห้าโมงเย็นมาสัตว์ออกไปแล้วรอบบ่ายโมงโอ
บ่ทันอีกมีแต่แนวมีแต่อุปสรรค
้ยเออบ่ทันอีกมีแต่เดียว
อุปสรรคหลายอีหลีต่างๆนานากับสาวลำดวนพี่น้อง
เมื่อกี้นี่ก็ยางมาเมื่อกี้นี่ก็เหยียบน้ำอีก
มีแต่แนว
<laughs> เจ็บตีนอยู่นี่
แม่ว่าเซาหายใจซะ
เออ
เซาหายใจให้มันแล้วซะไป
<laughs> อ้าเหลือใจเหลือใจเหลือตกเครื่องเหลือใจเหลือใจ
มาฮอดจักโมง มาฮอดจักโมง
ฮะ
มาฮอดนี่จักโมง
มาหอดนี่ประมาณอันบ่ายสองบ่ายบ่ายสองกว่านี่แล้วก็นอนใต้ท้องรถกับแม่โดมแม่โดมเออแม่โดมก็นั่งขโมยเออแม่โดมนอนด้วย เออ อยากนอน
อืม นี่นอนนั่น นอนได้หว่างนี่แหละ
ว่าเป็นบางคำเนี่ยบอกนั่นแหละ
หว่างบ่ายสาม นอนได้หว่างบ่ายสองบ่ายสาม
นั่นแหละร่มเย็นได้บางช่วง
แต่ว่าเล่นโทรศัพท์มันร้อนร้อนไปเบิดอะ สาวพจมานเอาพัดลมไปเปิดให้ก็นอนบ่ได้
มันอายห่อน
อายร้อนได้เปิดเบอร์หนึ่งจั่งอยู่ได้ แต่เปิดเบอร์สามโอ๊ยซะว่านอนตากแดด ไปหาอาบน้ำอาบท่าเข้าไปอาบน้ำใส่
นี่นี่ห้องน้ำบ่มีไผฮู้
มีห้องเดียว
แม่น
ไปอาบหม้องทางพู้นบ่แม่นสิได้หลายเขาย่างไปทางพู้น เอาซั้นล่ะพี่น้องสาวลำดวนก็มาฮอดจอดถึงแล้ว
ครับ
อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งมาฮอดแล้วพี่น้องลูกสาวตกเครื่องแต่มื้อวานนี้ เทิงข้อยปล่อยเทิงข้อยโมโหเทิงเหลียวโตนจักสิเว้าความใด กลับมาแล้วกลับมาสู่งานต่อแล้วพี่น้อง เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ